เห็ดอันนี้ ข้อยเห็นแล้วที่นี่ บ่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่า ที่ข้อยเบิ่ง ที่ว่าป้าเอ็มบอกข้อยนั่นนะ เขาก็บอกว่ากินได้อยู่เด้ แต่ว่าหั่น มันสิคล้ายๆ กันแหม อันนึงมันสิเป็นแบบว่าเป็นตุ่มเหมือนเลือดๆ ออกมาน่ะนะ อุ๊ย อ่อนๆ นี่แหละ ข้อยตัดมันคือจั่งเนื้อนี่พี่น้อง เหมือนเนื้อเลย มันกินได้ปะวะ นี่ เห็ดชื่ออะไรนะ นั่นแหละ น่ากินแต่ฮะ กินได้ปะเนาะ อุ้ย งามคักมันนี่ เพราะว่ามันโดนตัดไปแล้วล่ะ มันโดนกัดไปแล้ว ก็เลยตัดดูสิ แต่ว่าบ่แม่นเอาถิ่มเด้ สิเอาอยู่เด้พี่น้อง สิเอาไปเบิ่งอีกรอบนึงหั้นนะ สิเอาขึ้นไปเบิ่งอัน อยู่เทิงเฮือนก่อน ไปเบิ่งอินเทอร์เน็ตพุ้นละ จะไปดูว่ามันกินได้เปล่า ก็เลยจะตัดไปก่อนนะ เพราะว่าเนื้อมันเหมือนเนื้อวัวเนื้ออะไรเลยนะ เออ ลักษณะตัด นุ่มๆ อ่อนๆ อยู่นะ เห็นบ่ ข้อยเห็นฝรั่งเขาเอาไปเฮ็ดกินไหม ไม่รู้ไอ้เดียวกันหรือเปล่านะ พุ้นน่ะ นี่ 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 พี่น้องเห็นบ่ นี่ เดี๋ยวให้ป้าเอ็มมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งมันแม่นบ่ แต่ว่าชื่อที่ป้าเอ็มบอกมาน่ะ ฉันก็เลยค้นดู ก็เหมือนกันนี่แหละ เหมือนเลย นี่แหละ เห็นบ่ บางครั้งก็เหมือนจะมีน้ำออกมา มันจะกินได้บ่ เดี๋ยวไปเบิ่งอีก นั่น พอเฮาพิมพ์ไปมันก็สิขึ้นลาดฟาดดอกดอก มันสิมีซุมฝรั่ง ฝรั่งซุมเก็บเห็ด เฮ็ดคลิปน่ะก็หลายเด้พี่น้อง กินได้บ่เนาะ แต่ทั้งอ่อนน่ะบ่ อ่อน อ่อนแท้ เพราะว่าข้อยเพิ่งจะพ้อเนาะพี่น้องเนาะ พ้อหว่างข้อยเฮ็ดให้เบิ่ง 3-4 มื้อที่แล้ว นี่ มันถ้าว่ามันกินได้เป็นตาลาบแซ่บเนาะ เป็นตาอีหยังเขาเอิ้นหยัง ก้อย เป็นตาก้อยแซ่บแท้ข้อยว่า ถ้ามันคือซี้นเด้ แต่เนื้อมันคือเนื้อวัวนี่แหม แต่ว่าถ้ามันกินได้เนาะ ข้อยก็สิเอามา ไปลองอันก้อยเบิ่งแล้ว ถ้ามันกินได้ข้อยสิก้อยนะพี่น้อง ก้อย ก้อย ก้อยใจน้องจิน <laughs> เว้าไปทั่วละ เห็นไหม